AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้ ก็แถวอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยเริ่มหนาวแล้วนะครับ ลมหนาวเข้ามาเยือนแล้วครับ ตอนนี้จะหนาวมากๆ ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูวิว เอ่อแม่น้ำยมครับ แถวๆสะพานป่างิ้ว ในช่วงหน้าหนาว พอดีวันนี้ผมต้อง แวบเข้าไปดูสวนดูกล้วยที่สวนด้วยครับ ว่าตอนนี้กล้วยเป็นยังไงบ้าง มันพร้อมที่จะสุกหรือยัง พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวหรือยังอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าผม ผมจัดตารางคิวงานของตัวเองว่าทุกๆวันจันทร์อังคารของแต่ละสัปดาห์ครับ ผมจะหยุด จะปิดร้านเพื่อที่จะมาดูพวก เอ่อสวนต่างๆอะไรเงี้ยครับ จะได้แบ่งเวลาได้ถูก เพราะก่อนหน้านี้ครับ ผมจะใช้เวลามาดูสวนช่วงเช้าแล้วก็เปิดร้านช่วงบ่าย ซึ่งมันทำให้ลูกค้าสับสนว่า เอ๊ะ วันนี้สรุปเปิดหรือไม่เปิดอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยต้องมานั่งจัดสรรเวลาใหม่ เพื่อให้มัน ให้มันชัดเจนมากขึ้น แล้วเราก็จะทำให้เวลาตารางเวลางานของเราอ่ะ ก็จะชัดเจนมากขึ้นด้วยว่าเราจะทำอะไร ประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมสวนของผมนะครับ ซึ่งอยู่จาก ห่างจากตัวบ้านผมน่าจะราวๆสี่กิโลห้ากิโลอะครับ แต่วันนี้ขี่ผ่านสะพาน สะพานป่างิ้ว ก็เลย พาเพื่อนๆมาชมแม่น้ำยมก่อนที่ มันจะแห้งไปมากกว่านี้ครับ เพราะว่า หน้าหนาว แม่น้ำจะแม่น้ำยมจะไม่มีเขื่อน มันจะทำให้แห้งเร็วมากๆ หนาว โอเค เดี๋ยว ตัดภาพไปที่สวนผมเลยแล้วกันนะครับผม เพราะวันนี้ผมจะต้องเปิดร้านประมาณเจ็ดโมงกว่าๆก็ต้องเลยรีบไปดูสวนก่อนว่ากล้วยเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันพร้อมเก็บจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะมา ตัดกล้วยวันพรุ่งนี้ หรือวันมะรืนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังทันได้อยู่โอเคครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่สวนเลย โอเค ตอนนี้พาเพื่อนๆมาที่สวนกล้วยออร์แกนิกของผมแล้วนะครับ เป็นสวนที่ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเลยครับจะเพียวๆจะเป็นสวนที่ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นหลักแล้วก็ใช้การตัดหญ้า ใช้การคุมอะไรต่างๆในการ ดูแลสวนนี้นะครับผม มันก็อาจจะรกๆหน่อยนะครับเพราะบางทีมันตัดหญ้าไม่ทัน วันนี้มาดูกล้วยครับว่าเป็นยังไงบ้างพอที่จะ มีเก็บบ้างหรือยัง อากาศแถวนี้เย็นมากเลยครับผม วิธีการดูว่ากล้วยดีเก็บมากหรือยังก็คือ ถ้าตรงนี้มันไม่มีเหลี่ยมอะครับมันจะโค้งมนมากขึ้นอันนั้นแปลว่ามันพร้อม พร้อมที่จะเก็บแล้วแล้วก็หัวขั้วเนี้ยหายไปประมาณนั้นครับ เท่าที่ดู อาจจะยังไม่มีพร้อมเก็บเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ต้องลองเดินดูให้ทั่วสวน ไปเรื่อยๆ เพราะว่า ถ้าวันหยุดของผมจริงๆอะครับ หยุดวันจันทร์วันอังคารหยุดในการปิดร้านนะครับผมดูแลทุกอย่างคนเดียวเพราะนั้นผมต้อง จัดสรรแบ่งเวลาต่างๆให้มันให้มันได้อะครับเพราะว่าไม่งั้น ไม่งั้น ตารางเวลาอะไรเราก็จะเพี้ยนหมดแล้วก็มันจะทำได้ไม่ดีสักอย่าง วันนี้ผมก็เลย ผมเปิดร้านประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเนี้ยผมก็จะ เอาเวลาแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยมาดูก่อนว่า กล้วยเราเป็นยังไง พร้อมที่จะเก็บหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ายังก็คือต้อง ก็จะได้ประเมินได้ว่าเออเราจะมาเก็บวันไหน แต่ถ้ามันพร้อมเก็บแล้วมันเป็น มันเป็นเวลาที่เรา เอ่อ ยังไม่ใช่วันหยุดของเราเงี้ยเราก็จะได้มาเก็บในช่วง ในช่วง เช้าๆของวันต่อๆไป น่าจะรอได้อีก อันเนี้ยเราก็สามารถตัดหัวปีไปได้นะครับผม เดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้ผมอาจจะมาตัดหัวปี อ๋อ อืม มีหัวปีให้ตัดประมาณสองหัว อันนี้อีกหัวหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดหัวปีครับ อันนี้แก่แล้ว อาจจะต้องตัดวันพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่มันไม่เยอะ อืม ก็ถือซะว่าพาเพื่อนๆมาวันนี้มาพักผ่อน มาเที่ยวชมสวนผมแล้วกันนะครับ เป็นสวนกล้วยออร์แกนิกที่ผมดูแลคนเดียว แต่ยังไม่ได้ทำระบบน้ำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ เพราะว่า ต้นทุนในการทำระบบน้ำหยดหรืออะไรต่างๆค่อนข้างสูงอยู่ ผมยังไม่มีทุนในการมาลงตรงนี้ให้มันมากนัก แต่ในอนาคตผมก็จะทำระบบน้ำนั่นแหละครับ เพื่อทำให้ สวนของผมมัน มันไม่ต้องรดน้ำมาก แล้วก็ดูแลง่ายขึ้น โดยรวมแล้วยังไม่มี มีอยู่เครือเดียวมั้งครับที่พร้อมตัด อันนี้ก็น่าจะรอไปได้อีกสัก สี่ห้าวัน ตัดวันอังคารก็ยังได้นะ วันนี้วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร น่าอีกสี่วันก็มาตัดได้ อืม น่าจะรอได้อีกสี่ห้าวัน ฝั่งนี้จะเป็นสวนกล้วยฝั่งเก่านะครับ ที่ปลูกมานานแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยใหม่ ที่เพิ่งปลูกได้ไม่นานครับยังไม่ถึงน่าจะปีกว่าๆ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งกล้วยใหม่ โดยรวมแล้ว น่าจะมาเก็บวันจันทร์ได้ อ้าแสงแดด พาเพื่อนๆมารับแสงแดดยามเช้าครับ ยังไม่มีกล้วยพร้อมเก็บเยอะเท่าไหร่เห็นมีเครือเดียวครับ ที่มีไม่ไม่ไม่กี่หวีที่จะพร้อมเก็บมันเป็นเครือเล็ก เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้ ก็พาเพื่อนๆมาดูคลิป คลิปบ้านๆเลยครับพามาแบบง่ายๆ มาดูสวนมาดูอะไร อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผม เดี๋ยวผมพาไปดู สระน้ำนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นต้นหญ้าแฝกครับที่เอาไว้ปลูกรอบสระเพื่อกันดินพัง อันนี้ก็จะเป็น ผักตบชวาที่เอามาหมักนะครับผม หมักทิ้งเอาไว้ สามสี่ เดือนไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีให้เราไปใส่พวกต้นกล้วยของเราได้อย่างสบายๆเลยครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะซื้อ ผ้าใบผืนใหญ่ๆยาวๆหน่อยเอามา หมักแบบยาวๆเลยครับหมักแบบ ให้มันมากกว่านี้ อันนี้ก็จะเป็นผักตบชวา ที่เอาไว้ป้องกันน้ำระเหย แล้วก็ เอาไว้มาทำเป็นปุ๋ยผักตบด้วยครับผม ก็มีเต็มสระเลยนี่เพิ่งเก็บไป ได้นิดหน่อย เพื่อเอามาทำปุ๋ยประมาณนั้นครับ โอเค คลิปนี้ก็ ก็คงไม่มีอะไรมากครับผมก็คือพาเพื่อนๆมาดูสวนกล้วยของผมนะครับเป็นสวนกล้วยออร์แกนิก ที่ปลูกโดย ไม่ใช้ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงฆ่าหญ้าอะไรต่างๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยของฝั่งเก่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนกล้วยฝั่งใหม่ที่ปลูกได้ประมาณปีกว่าๆกับสองปี เพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะมีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ผสมกันไปครับ รุ่นเก่าถ้ามันเก่ามากๆเนี้ยครับผมก็จะโละมันออกให้หมด แล้วก็บุกใหม่ ประมาณนั้น ณตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคตถ้ามีเงินมีทองมีอะไรเยอะมากขึ้นน่ะก็อยากจะขึ้นเป็นแปลงเป็นแปลงใหญ่ๆเลยครับปลูกในร่องแทน ปลูกเป็นร่องน้ำอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะให้น้ำง่ายให้อะไรง่ายดูแลง่าย กว่านี้เยอะ แต่ตอนนี้เราไม่มีงบขนาดนั้นเราก็ต้องทำทำเท่าที่เราทำได้ไปก่อนครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะไม่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆทยอยทำคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นๆเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ก็สวัสดียามเช้าหน้าหนาว ประมาณเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกาของ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม โอเคเจอ ที่อุทยานเอ่อที่ ตำบลปะงิ้วอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ